วันนี้เรามาเล่นอะไรนะมีนา เรามาเล่นของแปลกใหม่ ขอเข้าไปแล้วนะ อะไร เป็นอะไร
เปล่าเปล่าเปล่า
เอากดผิดเชิญมาใหม่หน่อย กดผิด
อ้าว
ไม่เป็นไรเชิญมากดออกเกม เออ บางทีเมื่อกี้พอดีกดผิด
เชิญนะ
โอเคโอเค ไปกดเข้าเลยพร้อมละ อันนี้คืออะไรอ่ะ เล่นไม่เป็น
อะไรกันไหม
มันคืออะไร
ไม่รู้
เป็นอะไร
อาจจะแบบตีปิงปองไง
ปิงปอง เอาคนเล่นยังน้อยเกิน มีแค่เราสองคนตอนนี้
มีเรา แล้วก็เขาแล้วก็เรา
กับคนอื่น
แล้วก็เรา แล้วก็เขาแล้วก็เรา
ทำไมมันมีแค่สี่คน ใครมันจะไปเล่น
เออ มันจะแบบเป็นเกมที่น่ามันจำกัดแค่สี่คน ถ้ามันจำกัดแล้วคนเล่นร้อยคนแล้วมั้ง อมมาต่ออม
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ปิงปองเหรอ
เอาลูก อาชีพ
คืออะไรอ่ะน้องนา
ไม่รู้ว่าเราให้ให้เราต่อยกันพี่บุ๋มอ๋อ
โว้ยมันเก่งมันเก่งไอ้นี่เซียนไอ้นี่เซียน
อ่ะเขาจะ เขาทำอะไรวะ
ไม่รู้เอาตกไปละ
ตึ๊บตับตึ๊บตับ
เอาเฮ้ยเอาเขาให้ลงอันนั้นรูไอ้รูตรงนั้นแน่นอน
คืออะไร เกิดอะไรขึ้นคะ
นะ ไม่รู้
หนูถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะอ๋อให้รูฝั่งตรงข้าม
ไม่รู้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเองนะกันนะ เดี๋ยวพยายามกลับเข้าก่อน เราต้องเร็วกว่าเขาดิเอาดิเนี่ยมันถึงแล้วเนี่ย
ว้ายลื่น
ไม่เป็นไรผมลงให้แล้วนี่ไง
เย้
น้องนา
ฮะ
เอ่อกันนะเดี๋ยวมันจะวิ่งไปดูเดี๋ยวให้อีโกอิส
เออ
โอ้โหเกือบตก
ไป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  นักกันนักกัน
นำแล้วนำแล้วนำแล้ว
ไปไปไปนำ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 ไป
นำแล้วนำแล้ว เอาเฮือกโดนปลาโอ้ยโอ้ยโดนปลาไปแล้วโอ้ยติดลูกโอ้ไม่ตกโอ้โหยนานน้องนาเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เราเอาใหม่ได้
นำไปนำไป มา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 ดีมาดีมามุมแดงมามามา
เดี๋ยวกลับไปต้องรู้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 
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปมันไปไป
ไม่ไม่ไม่อย่ามันโดนเกียนเออ
เออนาโดนเกียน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 
มันได้แต้ม อ้าวเฮ้ยมันยังไม่ลงอีกเลย
นาโดนเกียม เกียมเลย นาไปลง
เฮ้ยมันจะลงแล้วมันจะลงแล้วช่วยกันช่วยกันโอ้โนมันลงแล้วโอ
ตีมั้นก่อนเอาจะถึงแล้ว
เอาใหม่เราเอาใหม่ได้
พี่ภูมิพี่มาดู
โอเค เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไม่ดูแล้ว
นาไป
ไม่สนแล้วมันข้าง
ไม่
ใครตอบนี้วะ
ทีนี้มา มาสิว้าย
ลางทองพี่ภูมิเนี่ยรู้จักเปล่า
ลื่น ลื่น อย่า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 
ลางทองพี่ภูมินำ
มันเอาไว้ใช้สำหรับคนเก่งเล่นเหรอ
แต่ภูมินำแล้วไง
เร็วเร็วพี่ภูมิรีบเกิดแล้วก็รีบไป
โอ้โอ้โอ้แป๊บนึงโทรศัพท์มันกดอัตโนมัติโอ้เฮล โอ้เฮลแม่
นาการไว้อยู่เนี่ย พี่
กันอะไรมันเพิ่งมาเมื่อกี้
ไปเถอะ พี่ไปเถอะ
แป๊บนึงโทรศัพท์มันกดอยู่ช่วยด้วยเอา เกมอะไรไม่เข้าใจให้หนึ่งกันเลย
ได้ไงพี่ดูบ้านนะบอกให้พี่ดูบ้านนะบอกให้พี่ดูบ้านพี่ดูบ้านพี่ดูบ้าน
ทำแต้มพี่น้ำตั้งแต้มหนึ่งเลยนะ
แต้มเดียวได้พี่รอดูนะ
เออ
สามหนึ่ง
ไม่คือ งานไม่เข้าใจไง
เอิ่ม โทรศัพท์ที่มันกาก
โอ้โหเหยียดจัด เจอคนเกมเดิมปะโอ้ไม่ ก็ไม่รู้มันจะกดอัตโนมัติทำไม
เอ้ยเลือกด่านก่อน
เลือกอันแรก
ยุ่งเวลาเราไปใช่ปะกดวิ่งแล้วเราก็กระโดดป๊อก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 พี่ภูมิกันรูไว้เอาบล็อกไป
เดี๋ยวมันจะนำเองเดี๋ยวมันโชว์
อุดรูไว้
มันมีของให้เลือกด้วย
ฮะเหรอ
มันอุดไม่ได้มันอุดไม่ได้ มันก็ไม่เข้า เอา นี่ไง
นี่ชนะแล้ว
ชนะละ ไม่ทำอะไรอ่ะเขากลัวเรา เอา
<laughs> เป็นนานนะด้วย
เออนี่หน้าฟู
ไปกรอกกับโบโลน่าอ่ะเราไปแมตช์ต่อไปกัน
ได้ได้ได้ น้องนาเลือกเลยไหนที่เรายังไม่เคยเล่น แต่ว่าหนึ่งนะเดี๋ยวพยายามแก้ก่อนโทรศัพท์ที่มัน
อันนี้แหละ ก็ไม่รู้ว่าเราไม่เคยได้จริง
คืออะไร
โอ้ย
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
เหมือนเคยเห็น
ไม่รู้นะไม่เคยเล่น
มันเคยซนมาอยู่ข้างหนึ่งนะ บล็อก
บล็อก
ปาร์ตี้คืออะไร
เหยียบบล็อกอย่างนี้หรอ ฮะฮะเกิดอะไรขึ้นคะ
ฮะ คืออะไร
เกิดอะไรขึ้น
มาอาจจะหลบสี่ก็ได้มั้ง
สีเหลืองเหรอสีเขียวสีเขียว
เฮ้ยเขียวเขียว โอ้ไม่ นี่ไงหวังว่าคงไม่โดนลิขสิทธิ์นะ
โอ้
อ๋อสีเขียวเลื่อนแบบนี้นี่เอง เขียวละ สกิบิดีดอม
โหเกือบลื่นเกือบลื่น
ว้ายอ้อมเลยตกแมป
<laughs> นั่นก็เกือบ ขนาดยังไม่ลื่น
เต็มอยู่ข้างบนนี้แล้ว
สีเทาสีเทาเจอ
เจ๊
ว่าแต่เท้าของเขาคือเท้าแบบไหนวะ
เทาบอ เทาสายลับ
เท้าใส่ลับ
กดเริ่มเกม
เท้าใส่ลับ
กดเริ่มเกมใหม่เลย มันก็บอกแล้วเทาเขามีเทาสายลับด้วย
เท้าใส่ลับ เอ้าทำไมยังไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เอา ตุย ไปกดเริ่มเกมใหม่เลยมีนะ
เริ่มเกมไหนอ่ะ
ไอเห็นบล็อกเอทุกอันนั้นปะอันที่เออนั่นแหละ กดเลย บอกแล้วเทาสายลับ
โอเค ครั้งนี้เรามันจะต้องไม่มีเทาสายลับแน่นอน
น้องผม
ทำไมนะทำไมต้องเป็นเทาสายลับด้วย
ทำไมนะไม่ดูไอ้บล็อกในมือตัวเองว่ามันสีออกเป็นแบบไหน
อ่ะมีบล็อกในมือด้วยเหรอ
เออมันให้มา
เราไม่เคยดูอะไรเลย
แบบมันเปลี่ยนปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนตามไงเทาสายลับ
เทาสายลับ มามาค่ะ
อ้าวขาว
เฮ้ยสีขาวสีขาวสี
แบ็คอัน เอาเว้ยมันเลยตก โอ้ทำไมไม่มีกำแพงให้อีกแล้วอะ
กำลังเป็นเทาสายลับ
ตกคนแรกเลย
เขียวนี่แหละ ผมไม่ใช่เขียวแล้วนะ
คือสายลับ
เขียวสายลับ เอามีเขียวจุดเดียว
เออ ตุยละ
เขียวสายลับ
ขอมาอีกตาหนึ่งพลาด
เขียวสายลับเขียวสายลับเขียวสายลับเขียวสายล
หมดเวัลาโอ้โห
บ รอด
พอดีเลย
เออ สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
เรื่องสายลับ
เหลืองอ่ะ เหลืองสายลับ ลองอย่าอย่าทำเหลืองสายลับ เหลืองสายลับ yellow สายลับ อยากตบมันเป็น คนแบบมองกันเยอะมาก
เฮ้ย
สีน้ำตาลสายลับ
เอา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 คนนับแล้ว
น้ำตาลสายลับ
เป็นอันบักใหญ่ไปเห็นได้ไง
คือน้ำผิดเหรอ
เทาสายลับ
เทาสายลับเกือบแล้ว อุ้ย
ไงเทาเขา
เทาเยอะนะ
เฮ้ยเก็บเก็บเก็บกดตีกล่องดีเก็บกล่องดีเลยเขาให้ของมา
เอาต้องตีด้วยเหรอ
เออ
ไม่เห็นมีใครบอกนะเลย
อี yes ได้อะไรอ่ะ
ม่วงสายลับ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 ม่วง
จะตกแมปนะ
อันนี้อะไรโทรศัพท์
Color Teleport ว้าไปหาสีได้เหรอ เฮ้ย เอาแล้วนายก็ใช้ของดีไปละ
ขอโทษสังคมคือนำไม่รู้
โอ้เกมนี้เดือดจริง
เขียวสายลับ
มียี่สิบห้ารอบโอ้โห
ชมพูสายลับใครก็ได้ช่วยด้วย เอส โอ เอส
นั่น
ชมพูสายลับเกมใหม่ปะ
ได้อีกตาหนึ่งผมยังไม่ได้โชว์เลย
เอาเอาเล่นจนกว่ามันจะชนะไปเลย
โอ้โห
ชิว
เทาสายลับ
เอาสายลับหาทำมาก คุณจะรู้จัก
เทาสายลับ ทำไมยังนะทำไมมีนาไปตกเทาสายลับวะไม่เข้าใจ มันเนียนตรงไหน
ที่พี่มาทำไมตบขอบแมปเกือบทุกทีเลย
อ่านั่นไม่ได้ดูไงแล้วโทรศัพท์มันกระกระตุกแล้วเดินเอง
โหลข้องปอก
ไม่
เขาสายลับ
สีอะไรวะ เอ้ยโอ้ไม่ชอบสีแบบนี้เลยเอ้ยนี่ไงนี่ไง อืม
ม่วงสายลับ
โดนเบียดตกนี่อ๋อใครตกโอ้
ใครก็ไม่รู้ที่ไม่ได้มาหา ดีนะ ย่อไว้ด้วยนะเวลาเหยียบสีอะไร
โลกสายลับ
โอ้ หวาดเสียวมาก
แดงสายรอบโอเคโอเค
แดงใส่แล้ว ไม่เลื่อนตกลง
เฮ้ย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 
เกือบแล้ว
เกือบ ลิง
เกี่ยวสายลับ
โอ้โห
ขยับตรงกลางนี่จบนะ ถ้าอย่าดื้ออย่าซนอย่าตีลังโกงอย่าตีลังกา แล้วต่อยที่มันตกมา
ไม่ได้หรอกน้ำไม่มีของเว้ย ภารกิจสายลับโอ้ไม่ทันเก็บไม่ทัน ส้มส้ม เกือบ เอามันอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย กลายเป็น introvert introvert man
เขียวสายลับ มาบ่อย
สายลับ
สายลับ
อืม
ส้มสายลับ
ส้ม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 
แต่เป็นแปลก
ผมอดได้กล่องแล้วเอ้ยน้ำตาลน้ำตาลนี่ไงเหยียบแบบอีโก้อ๋อมีคนเดียวอีกแล้ว
น้ำตาลสายลับ แต่มีคนโดดไปหาอยู่โอ้ยกล่องอยู่ด้านหลัง
ไอแดงสายลับ
แล้วได้วิชาตัวเบามาด้วย
โอ้โห
เฮ้ยไหน ที่กีนาตาฝา
เฮ้ยเฮ้ยโทรศัพท์ค้างเฮลเฮล
เฮลมีเฮลมีพลีส
เมื่อกี้หมุนจอไม่ได้เอาไม่ตก เมื่อกี้หมุนจอไม่ได้
เมื่อกี้น่าเดินไม่ทันคนเดียว
เฮ้ยพิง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 
พิงพิงโกพิงโกพิงโกโบโบโบอุ้ย ชมพูสายลับมันเริ่มเลย
เฮ้ยดำดำ
ดำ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 
เป็นเส้นอยู่เนี่ย
สรุปเรื่องทั้งหมดมันเป้
เอามีนาอย่าบอกนะมีนาตก
บ้า
เฮ้ยเกเกเกอยู่ไหน
เก๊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 
โอ้ ยกดย่อยเก
เก๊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 
นาน
ดูที่สองคนสุดท้าย ใครจะได้ชิงแชมป์รางวัลที่หนึ่ง
เอาอ๋อไม่มีใครเกม
ทำไปได้ไงวะ
ไป
จะแย่งกล่องอ่ะ
เปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกม
สนุกมากเลยนี่นาได้สาม
เดี๋ยวเมื่อกี้คือมันใครจะชนะเอาถามตรงๆ
เอิ่มคือมันขาด ต่อไป
แปลกเลย
เราจะเล่นเกม เอ เอส เอ็ม อาร์ ไก่กระต๊อกกระป๊อก
เกม ไก่กระต๊อกปอปอคืออะไร
ไม่รู้สุ่มเดี๋ยวมันก็สนุกเอง
ในนั้นจะเป็นเกมต่อสู้มั้งเห็นเป็นไก่ ชอบ
ไก่สู้ไก่อย่างนี้หรอ
เออว่ะ คืออะไรเครื่องฟิวชั่นเป็นไก่หรอ
มีไก่แล้วก็มี คนทำอาหาร
ใครจับไก่ในก่อนเป็นผู้ชนะ
เออจับไก่มาทำอาหารเปล่า
ฮะ
ฮะ
ไม่ใช่เกมไก่ที่เรารู้จัก น่าจะไก่จากจีนแหละ น่าจะเป็นเกมต่อสู้แหละก็ให้
ต่อสู้ยังไงอ่ะ
น่าจะยิงธนูให้แบบสู้ต้อนสีขึ้นไปอ่ะ มั้ง
เอ๊ะมีไข่ด้วย ต้องเสกไก่ขึ้นมาอย่างนี้หรอ
อาจจะ เวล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 
ยิงได้ไหมเนี่ย
ยิงได้เดี๋ยวรอกินมันเริ่มก่อน เอ้ยเห็นตัวบนเขาเปล่า
ทำไม
ยิงมัน
บนบนเขาไหนวะ
เอาไม่เห็นเหรอ
ว่าแล้วทำไมยิงคนไม่ได้
ทำไม ยิงไม่แม่นไงอาจจะเป็น
ไหนวะเขาไหน
นะข้างบนเลยอะ
เกิดอะไรขึ้นคะ เอ้า เขากลับมาอยู่ที่เดิมใช่ไหม
เอาเครือกมันตุย
คือเราไม่เห็นเขาอะไรเลยทั้งสิ้น
โอ้โหไม่เห็นได้ไง
เขาไหน
ไอ้ข้างซ้ายอ่ะเออข้างซ้ายของแมปนั่นแหละไอ้นั่นแหละที่นายเห็นอ่ะ
ไหน
โอ้โหย ขัดใจจัด
ไอ้เขียวๆนะเอ้ยโอ๊ยทำไมไปเขียวไม่ได้ฮะให้ยิงเขียวเหรอได้ได้ได้
เออเชือกเขียวอ่ะ เออนั่นแหละกูเข้าใจเกม รู้ตั้งนาน
ไม่เห็นมีใครบอกนะเลยเออ
หัวแตก รอโดนเขาล่างหัว
แตก เกมเทเลอร์เทเล
หัวแตก
บทบัง
เปาะ
สนียภาพมาก
คืออะไร มันนับทำไม มันนับทำไม ลากหัว อ๋อยังเขาเวลาสร้างนี่หว่า
เวลาสร้างสร้างอะไร
เออ สร้าง
กำบัง
เออที่กำบังนั่นแหละ โอ้เพื่อนขังไว้ ต้องยิงให้โดน
โอ้โห อ๋อ ไข่นั่นนะนะ อ๋อไข่ปลาตรงนั้น
อะไร operation คืออะไรไม่เข้าใจ ก็ยังงงกับการเล่นมันอยู่เนี่ยค่อนข้างแปลก
เฮ้ยเหมือนให้ยิงไข่ออกมาเลยอะ
ใช่ให้ยิงใครน่าจะไปสู้กับทีมเขา
แล้วตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาสู้
สู้ได้แล้วจนยิงได้แล้ว
ไม่มีใครยิงนะ
โอ้ imposter imposter เอ้ามาฝั่งสีเขียวยี่สิบวิผมจะ imposter เคย
กระสุนเป็นลูก
น้องน้ำเคย imposter นะรู้ไหม
เออยิงตูดมันเลย
เออเอามาสองตัวเลยเนี่ย นี่เฮ้ย ใครอีคือ imposter นั่นนั่นนั่นไอเขียวสายไอไอฟ้าสายลับฟ้าสายลับ นั่นไงฟ้าสายลับ เวลาสร้างเวลาสร้าง ให้สร้างให้สร้าง
เออมันก็ไม่เข้าใจกับเกมมัน
เออแต่ตอนนี้เรานำนะเว้ยยังนะทีมเรากำลัง
น่าเหรอ
เสมออยู่มั้ง โอ้ my god
มาสรุปว่าเรื่องทั้งหมดมันเฟกมาเลย อ๋อ
โบเป็นราชา Free Fire เรียบร้อยหัวแตก
อืม
อะไรอ่ะคอนด็อกเอก มันยิงนัดต่อไปมันจะเป็น
กำบังเหรอกำบังอย่างเดียวเลยเหรอมาดิ บวกหน่อยไหมหมวกบวกบ้าง
เฮ้ย ไข่ระเบิด
บวกบ้างเหรอครับนั่นในไก่ชิคเก้น กราบอ๋อลืมตก อ่าตัวไหนอยากเป็นชิคเก้นสายลับ
กันสายลับ
เฮ้ยพื้นที่เรามากขึ้นมากขึ้น
ใช่เราต้องยิงไปเรื่อยๆมีนาสายลับ เคยเป็นเปล่าสายลับอ่ะผมเป็นนะเว้ย
อ๋อ
โดนเขายิง
น่าจะเป็นสายลับก็ได้
โอ้โห สร้างกำแพง
แล้วไข่นี่ใช้ทำอะไรวะ
ไอ้มันก็เป็นน่าจะเป็นปลาได้เหมือนกันแหละ มีนาสายลับ ยังไม่เห็นมีเลยแต่เล่นมา
เอา เราดีดนะขึ้นมาทำไม
อ๋อไข่ก็ปลาได้เหมือนกัน
ปลาทุบหัวมันนี้เหรอ
ใช่
ระยะประชิดปะ
น่าจะใช่ ไข่น่าจะเน้นชิด
มาดิปลาหมดไม่สนแล้ว
เฮ้ย
หมดก็ช่าง เฮ้ยเราอยู่ สามในสี่ของเราสามในอะไรวะ คนก็แค่วิ่งเล่นอยู่ดีๆมันบินมากเลยนะหรอคะ
เขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบสายลับ
ทำไมนาตีไก่ไม่ได้งง
น่าอาจจะเป็นอยู่ก็ได้ ตูมระเบิดลง อะคืออะ
เกาะด้วย
โดนหัว
ไก่ก็ได้ละ
เฮ้ยได้เวลากลายเป็นสายลับ อ้าวผมใช้สายลับไม่ได้ น้ำใช้สายลับไม่ได้ อ๋อเนี่ย
ธนูหายลูกธนูหาย ไม่ใช่ที อ๋อ
ไก่สายลับมาแล้วจ้า อืม โอ้โห กลายเป็นไก่สายลับ
อะ
ฮะเอา ทำลายบล็อกเหรอโอ้ยิงบล็อกโดนที่สุด
อ๋อเขาให้ยิงบล็อก
เฮ้เขาให้ยิงกันแล้วบล็อกมันจะค่อยๆเคลื่อน
นะ
แต่มีน้ำ
แล้วทำไมนายได้ที่สามงง
มันได้มันได้ตั้งห้าคิว อุตส่าห์กลายเป็นสายลับเราไปยิงคนอื่น เปลี่ยนเกมป่ะหรือเกมนี้ต่อ
มาอีกครั้งหนึ่ง
ได้ได้ได้ มันก็บอกแล้วไก่สายลับมันมีจริง
แค่ทำลายบล็อกมันก็พอ
โอ้ทำเพื่อ <laughs> อยากติดกระดาษ รออีกแปดคนก็มา โหลดออบบี้เล่นก่อน
น่าโดดภูเขาเล่นนะเดี๋ยวนี้เขาไม่โดดออบบี้เล่นกันแล้ว
เอาไปไหว้กับพ่อพ่อไอพ่อใหญ่จำแบะยัง
เจ๊แบ๊ตอนนั้นเจ๊แบ๊ตอนนี้จำแบ๊แล้ว
<laughs>
เปลี่ยนชื่อเหรอ
ใช่
ขึ้นมาบนภูเขากับมาสิ
ก็ตามหลังอยู่เนี่ย
ลื่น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 
เอาเอาเอามันสูงกว่านะ
อย่าหาทำ
เนี่ยมันกลายเป็น
เมื่อ เราลื่นลื่นแบบ
เอาโว้ยตก
หลวงพ่อเจแม่ขออยู่สีฟ้า สีเขียวขี้แพ้
นี่ไงมันขึ้นอยู่จุดสูงสุดแล้วเนี่ย ไม่
บนยอดปราสาท Power Ranger ออฟตัส
ใช่ น้องนาทำไมวะน้องนายิงบอกให้นายิงคนนาไปยิงบล็อกมากกว่าคน
แต่นั้นก็ได้ติดกระดานนะ
วันนั้นคือทำลายบล็อกเยอะที่สุดยี่สิบสี่ก้อน คือมันเป็นเครื่องชี้วัดว่ามีนาน่ะยิงไม่โดนคนเลย
อืม มามูมูแดง
หมูเด้งนะครับ
ทำไมทุกคน
บันเลเล่นะกับน้ำ
บัตกดีกีปีดีทอยเลตมา
เฮ้ยมันเป็นสีดำ สู้เปล่า
แล้วก็สีดำเสียใจด้วย มา ไปเป็นการสร้างและ
บล็อก
สร้างการอาณาเขตของเราว้าวมาซี่มาซี่มาดูมา
ตรึ
กีดีทอยเลตมาดูสิดูดีมาวางบล็อกทั่วเลยให้เพื่อนเดินไม่ได้
ด
วางวางบล็อก
มีนาสายลับ เฮ้ยเฮ้ยใครยิงอะไรมั่ว
มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยมีนาได้คิวด้วย
ฮะ อะไรด้วยคะ
เมื่อกี้มันได้เสียงคนได้คิว
นาก็แค่ปาไข่ใส่หน้ามันแต่ผมไม่ผิดมันไม่เกี่ยวนะเลย
เอ๊ะเอ๊ะ
แต่แค่เห็นว่านาตายหนึ่งแล้วก็ฆ่าได้หนึ่ง ตูม เบิร์ดเป็นโกโก้คัน
นี่ไงปลาไข่
นาได้อี
เฮ้ยมีคนเป็น impostor มีนา
ฮะ
มีคนเป็น impostor
ใคร
ไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้เขียวนั่นไอ้เขียวนั่น
ไม่ได้เกี่ยวไหนวะเกี่ยวไหนวะเฮ้ยมีภูมิสอง
นะไอ้ ฮะไหน เอออ่าได้ทำอะไรกับภูมิไว้ impostor พี่ภูมิสายลับ พี่ภูมิสายลับทำอะไรไว้กับผม
มาดิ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 หัวมันแตกแน่มาสิมาสิมาสิ
โอ้โห ตุยเลย พี่ภูมิสายลับอยู่ไหนวะอยากได้อีก <laughs> ตลกว่ะพี่ภูมิสายลับ
ตอนนี้ไม่มีใครยอมใครเลยตอนนี้ฝั่งสีเขียวได้
นำอยู่มั้ง
ตามจริง นาฆ่าได้สองเหรอฮะนาไปฆ่าตอนไหนวะ นาจำได้แค่นาปลาไข่ โง่อันหนึ่งไข่มัน
ไข่อาจจะเป็นไข่แรงก็ได้นะเว้ย
เพื่อนเราหายไปไหนหมดวะ
ไม่รู้อาจจะกลายเป็นสายลับไปแล้ว เฮือก โดนไข่ลง
มึงโกโก้จะไปยืนอยู่ทำไม มาดิอ้าว ฆ่าได้ห้าเว้ยตายสองฆ่าได้ห้าอีกแค่ป่าบอกมั่วๆเองนะ
เฮ้ย
ใครเป็นสายลับใครเป็นสายลับอีกใครเป็นสายลับปลาหมดแล้วแถวนี้
impostor เรียบร้อย
สายลับใครเป็นสายลับ
มันเคลียร์สายลับแล้วมันเคลียร์สายลับแล้วกลับไปแล้วมันกลับบ้านแล้ว
ถือว่า อะไรวะนะ
ฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าขอให้ตาสีฟ้าแตก
เฮ้ยแต่ตอนนี้เรานำนะเนี่ยรู้ป่ะ นำจัดเลย เอาไข่ภูมิ
เก็บระเบิด ยิ่งเอากำลังจะได้กินพอตเตอร์
impostor สายลับมีหน้าสายลับ ภูมิสายลับเว้ยมันมีอยู่จริง
เอา สายลับไปสร้างมันไม่บอก
มันก็ขึ้นเตือนมันก็ขึ้นบอกอยู่
มันกำลังปาไข่แมงมุม
ที่ผมสายลับ
มาดิกระโดดไปไหนก่อนมากระโดดบ้าง
ไปไหนบ้างฮะน้อง
อยู่นั่นใช่ไหม
พี่ปายับอ่ะน้องน้องจะทำลายสถิติการปาของพี่เหรอ
ปายับแต่ปายับ นี่มามามาปายับปายับ ใครอะได้หกกับตายสองก็คนละครึ่งเลยนะ
ได้อยู่เออ
อีวิลไอ มาสิมาดิใครใคร
ไม่รู้ <laughs> สายลับอีกแล้ว
ปอด
เป็นโรคสายลับน้องน้องน้องเป็นโรคสายลับเหรอเฮ้ย impostor impostor ใครวะ
เออใครใครปลาหมดไม่สนลูกใครละทีนี้
เฮ้ยมีนามีนาตัวที่สองมีนาปลอมมีนาจากจีนแดง
มาสิมาสิมาสิจีนแดงก็จีนจริงอะ
เนี่ย
จีนแดงโดนจีนจริงค่ะ
<laughs> รู้เปล่าวะ
แล้วโอ้ยแค่ไข่หมดแค่นั้นเองยาย
อิมทำไมทำไมไอ้อันนั้นไม่ลงนะวะ
ไข่เราหมดไวมากเลยอะปลาแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
สายลับ เหมือนกัน
ขอสร้างดีกว่า
ทำไอ้ปลาไม่ดีสร้างดีกว่า มีนาสายลับ <laughs> ขำว่ะ
ฮามาก
ตัวจริงเจอสายลับ มันจะปาให้หมดมันจะปาแบบมั่ว เอ โอ อี ทั้งวง
ใส่ยา ยา
สายลับอยู่ไหนมันเก่งสายลับ
พี่ไม่เป็นสายลับไหม
หาหาไอ้หาไอ้สายลับอยู่ เน็ตไอ มิเนสไอ
โอ้
ไม่มีเลย
เอาตาตามเพื่ออะไรวะ
ไม่รู้
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
นี่ไงเอามันเก็บไม่ได้
เรา
นี่ไง
ตูม
ไข่สายลับ
ระเบิดไปโกโก้คัน นาไม่เน้นใช้ธนูนาเน้นใช้ไข่เปล่าๆเลย
<laughs>
เกลือดีกว่า สนุกว่ะ
จริง
ตายสี่ฆ่าเก้าฮะ ฮะ
เฮ้ย impostor impostor มีนาร่างสองปะเนี่ย
ใครใคร ใครเป็นสายลับใครเป็นสายลับ
เฮ้ยมีนาร่างสองมีนา
อ๋อ
มีนา
มีนาค่ะมีนา
<laughs> พอได้เลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่อุ้มสายลับเห็นสายลับเห็นสายลับ
เห็นสายลับเอามีนาเก็บ
ยังไม่ได้เก็บ
กดใช้กดใช้กดใช้
ยังไม่ได้เก็บ
เอาเหรอ โอ้โห ใครชนะวะ
เกมโอเวอร์ ชนะ
โอ้สีฟ้าไม่เป็นไร ทุกคนครับเราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย